สวัสดีครับ SIG SAUER P320 นะครับ ตัว License ลิขสิทธิ์นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นตัวล่าสุดเลยนะครับ ที่เข้ามาเป็น SIG SAUER P320 Sport ได้กล่อง SIG SAUER มาแบบนี้เลยนะครับ เปิดกล่องข้างในมา นี่ฮะ เจอกับน้ำมันแล้วหนึ่งนะครับ แล้วก็แมกกาซีน 2 ตัวนะครับ แมกกาซีนจะบรรจุอยู่ 17 นัดนะครับ แต่ก็ใส่สัก 15 นัดพอเนาะ ให้มา2แม็ก ให้มา2แม็กนะครับ แม็กนี่เป็นโลโก้ SIG เลยนะครับ นี่ SIG SAUER เลย แล้วก็ตัว body ปืนตัวนี้เป็น P320 สีดำนะครับ ดูข้างๆอาจจะไม่ได้เกิดความต่างอะไร Serial Number ของตัวปืนมาครบนะครับ เอกสารการเสียภาษีถูกต้องหมดนะครับ โลโก้ตรงด้ามก็เป็นโลโก้ SIG SAUER นะครับ checker กันลื่นซ้ายขวาหน้าหลังมีทุกมุมนะครับ เหมือนกับของจริงทั้งหมด และรุ่นนี้นี่ครับ เป็นตัวเจาะ port มา เป็นตัว SIG SAUER P320 Sport นะครับ มาใหม่ล่าสุด เจาะ port เจาะรางมานะครับ ผมแขวนสไลด์ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะ เป็นแบบนี้ครับ นี่ฮะ ส่วนหน้าส่วนหลัง ส่วนหลังแต้มจุดสีขาวมาส่วนหน้าเป็นจุดสีแดงนะครับ ตัวบนสันสไลด์เจาะลวดลายเจาะมาให้ดูสวยงามนะครับ เจาะตัวหลังนี่ก็กัดร่องลงไปเฉยๆนะครับ แต่ตัวด้านหน้า3จุดนี้ กัดสไลด์ลงไปให้เห็นตัวลำกล้องข้างในเลย เดี๋ยวขออนุญาตแขวนขัดค้างสไลด์ก่อนนี่เป็นแบบนี้ครับ งานดีมากงานดีมากเนี่ย จุกในลำกล้องก็มาเต็มครับ ปืน blank firing gun หรือปืน blank gun 1ปืน2แมกกาซีนนะครับ ตัวนี้1ปืน2แมกกาซีนมีน้ำมันแถมมาให้ด้วย ในราคาโปรโมชั่นก็ 6,900 บาทแถมลูกอีก1กล่อง ครับผม ก็สนใจก็ติดตามได้ทางเพจ Facebook ห้างหุ้นส่วน M4 BB กันลำปาง และก็ Line ID Line @M4 BB Gun Shop นะครับ หรือแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ QR Code ปรากฏขึ้นครับ เพื่อนๆสามารถแอด Facebook แอด Line เข้ามาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมของรายละเอียดได้นะครับ วันนี้คลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ